ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุ นมัสการหลวงพี่ขันติเจ้าค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อกี้เราจบไป2ประโยคแล้วนะ เรามาต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากประโยคเล็กนอกนะตรงนี้นะเพราะว่าอันนี้เราจบไปแล้วเนาะตรงนี้จบไปแล้ว เราก็เริ่มราชาใช่ไหมคะ เราก็มาดูประโยคเล็กนอกอันนี้อันนี้ประโยคนี้แค่นี้เองนะ แค่นี้เราก็ดูตรงไหนอยู่ตรงจุด full stop เห็นไหมคะจบที่จุด full stop ตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าเราไม่มีนิบาตต้นข้อความแล้วก็ไม่มีกาลสัตตมีแล้วก็แปลตรงประธานนะประธานตรงนี้เราดูตรงนี้ราชาใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เขาเป็นอะไรคะกติปยศัพท์ เป็นศัพท์พิเศษมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด12ศัพท์นะคะ ทีนี้พอตัวแรกปุ๊บเราก็ได้ละตัวนี้เขาก็แจกเหมือนกับวิภัตติพวกนั้นไหมไม่เหมือน เป็นศัพท์ VIP ก็คือศัพท์พิเศษเนี่ยกติปยศัพท์จะแจกไม่เหมือนวิภัตติอื่นที่เราเคยแจกพวกปุริสะอะไรพวกอย่างนั้นนะไม่เหมือนนะเราต้องจำต่างหากการแจกต่างกันนะคะอันนี้ราชาเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวนี้เป็นปัทมาวิภัตติเอกวจนะใช่ไหม เราก็ดู ตัวนี้วิภัตติคือปัทมาแปลว่าอันว่าอันว่าอะไรคะราชาอันว่าพระราชา อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูต่อตรงนี้เราเห็นตัวจุดเนี่ยตรงนี้เป็นกริยาคุมภาค แล้วเห็นสระอีเป็นอะไรคะเสียงสั้นเป็นกริยาอาขยาอย่างนี้นะโอเคไหม เสร็จเราก็มาดูตรงนี้เป็นอะไรเป็นเอกวจนะพอเป็นเอกวจนะตรงนี้ก็เป็นเอกวจนะ ประธานเป็นเอกวจนะ กิริยาคุมภาคก็ต้องเป็นเอกวจนะเหมือนกันนะสอดคล้องกัน เราก็ใส่สีเดียวกันไปเลยนะสีชมพู เสร็จแล้ว <coughs> เราก็มาดูต่อ ตอนนี้เรามาดูตัวกิริยาคุมภาคเนี่ยตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นอะไรคะ นาเป เห็นไหมนาเปตัวนี้นาเปแปลว่าตัวนี้อยู่ในไหน เหตุอะไรคะ เหตุกตุวาจก แปลว่ากิริยาตัวนี้เป็นอะไรคะ กิริยาเหตุกตุวาจกแล้วประโยคนี้นะคะประโยคทั้งประโยคเป็นเหตุกตุวาจก เขาก็เรียกหาใครคะตัวนี้เขาเรียกหายังแล้วตัวเขาเองก็ให้ เนี่ยตัวเนี้ยเป็นให้ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาต้องยังแล้วโจทย์ให้มาไม่ให้เราต้องโยกมาไอ้ตัวยังก็คือสองทุติยานะเพราะว่าเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นเหตุกัตตุ กัตตุอะไรคะกัตตุวาจกนะ อันนี้พอเข้าใจแบบนี้แล้วก็จะเดินเรื่องเหมือนกันทุกเรื่อง ถ้าฉะนั้นทุกเรื่องก็จะไม่ยากง่ายๆแบบนี้นะ อันนี้ต้องทำให้เป็นอ่ะพอเราทำเป็นแล้วเนี่ย มันง่ายทุกเรื่องเลยแต่คำศัพท์ทำไมคะคำศัพท์มันต้องค่อยๆจำแล้วก็ได้วิพัฒน์ครบถ้วนต้องได้วิพัฒน์นามครบถ้วนว่าอะไรแยกตรงไหนอุปสรรคธาตุแล้วก็ปัจจัยแล้วก็วิพัฒน์เหล่านี้ ต้องได้ พื้นๆเนี่ยต้องได้เดินประโยคต้องได้นะถ้าเบสิกของเราพื้นฐานเราได้เนี่ยแปลว่าเราก็สอบได้แน่นอนประโยค1 2นะแต่สำคัญต้องขยันมากๆถ้าไม่ขยันก็เป็นไปไม่ได้นะอันนี้เป็นอะไรคะเป็นกิริยาใช่ไหมพอเป็นกิริยาเราก็รู้ว่าตัวนี้เป็นย่างจุดๆอะไรคะให้ อันนี้ทาเนี่ยเราก็บอกแล้วทาธาตุ ทาธาตุเนี่ยแปลว่าอะไรคะในความให้ใช่ไหมคะ ตัวนี้พอเป็นพระราชาเขาเรียกอะไรคะ พระราชทานไอตัวคำว่าให้เนี่ย เป็นราชาศัพท์เขาบอกว่าพระราชทานใช่ไหมเสร็จแล้วตัวแล้วเนี่ยตรงสระอินะมาจากอะไรคะมาจากอีอัจฉตนี พอเราเห็นอัจฉตนีเราก็รู้แล้วแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว แล้วตรงนี้เป็นสระอิก็แปลว่าอะไรคะ รัสสะอีให้เป็นอิก็เลยเหลือสระอิอย่างนี้นะโอเคไหมคะเราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน ทาเปสิยังให้พัด ยังตรงนี้นะยังจุดจุดจุดให้ พระราชทานแล้วคะแล้วนะยังให้พระราชทานแล้ว ตัวนี้เป็นอะไรคะทา ธาตุ ทาธาตุในความอะไรคะให้ พอให้ปุ๊บเป็นราชาศัพท์กลายเป็นพระราชทานนะ แล้วก็ลงนี้ลงอะไรนาเปเห็นไหมนาเปนาเปปัจจัย ใน ไหนคะ ในเหตุ กัตตุวาจกอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงอะไรคะเนี่ยสระอิมาจากสระอีอี อัจฉตนีอะไรคะวิพัฒน์ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ลบอะไรคะ ลบ r ลบ r ตรงไหนคะที่ ทาเนี่ยตรงนี้มีสระอาใช่ไหมก็ลบออกแต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะเป็นนาเป แล้วก็ลบนะ มัน มีทาตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็บวกอะไร บวกไอเนี้ย บวกนาเปทาบวก นาเปเห็นไหมตรงนี้มีสระอากี่ตัวสองตัวแล้วก็ต้องลบสระอาตัวนี้ออกไปใช่ไหมเสร็จแล้วตรงนี้เป็นนาเปใช่ไหมไอ้ตรงนี้ต้องลบนะออกไปก็เหลืออาสระอาเหลือตัวเดียวเห็นไหมสระอาเหลือตัวนี้ตัวเดียวเข้าใจปะก็เป็นอะไรคะเนี่ยนาเปเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลบนะออกไปแต่สระอาที่ทาเนี่ยให้ทำไมคะลบใช่ไหมลบอา ลบอาที่ไหนคะ ที่ทาท่าเนี่ยลบตรงนี้ ลบอาที่ทาท่า แล้วก็ลบใครคะลบนะที่ไหนคะ ที่นาเปใช่ไหมทีนี้พอลบไปแล้วก็เหลืออะไรคะ เหลือไว้ แต่ เนี่ยตรงนี้อาเป เหลือเป็นอาเปอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหมพอลบนะไปแล้ว แล้วเราก็ลงอะไรคะสอเสือลงสะอาคม เราหัดทำเยอะๆเราก็จะได้แล้วตรงนี้ก็เป็นสระอิเพราะอะไรเพราะว่าลงอีอชัตนีแล้วก็รัดสะอีให้เป็นอี นี่ก็คือรัดสะ ลงอะไรคะลงอีอชัตนีแล้วก็รัดสะอีให้เป็นอีนะจบตรงนี้นะ เราก็มาแปลกัน แปลกันต่อนะคะ ราชาอันว่าพระราชาเสร็จแล้วเราจะต้องแปลตัวยังก่อนเราก็โยกมา โยกตัวง่ายๆปุคลังนะยังอะไรคะตรงนี้ยังบุคคล บุคลังแปลว่ายังบุคคล ง่ายนิดเดียวคืออะไรเนี่ยเป็นบาลีเป็นปอปาเป็นภาษาไทยเป็นบอใบไม้ นะก็เป็นบุคคลอย่างเงี้ย ภาษาไทยตรงนี้กลายเป็นบอใบไม้นะแล้วตอนนี้ทาเปสิ ต้องใส่คำราชาศัพท์ลงไปทรงนะ ธรรมดาแล้วก็ให้เลยใช่ไหม ตอนนี้ก็กลายเป็นทรงให้อะไรคะ ทรงให้พระราชทานแล้ว มันยุ่งตรงใส่ราชาศัพท์อ่ะแต่ถ้าเรากลัวว่าเราจะผิดพลาดใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใส่ทรงไปก็ได้ ให้ทำไมคะ ให้ พระราชทานแล้ว ถ้าเกิดเราลืมคำว่าทรงตรงเนี้ยไม่เป็นไรนะเขาเอาตรงให้นะเข้าใจไหมมันต้องมีคำว่ายังกับมีคำว่าให้ตัวนี้ตัวสำคัญนะ แล้วตอนนี้พอให้ตัวนี้เป็นให้ของอะไรของไอตัวเหตุกตุแต่ไอตัวทาท่านี่ก็แปลว่าให้เหมือนกันและตรงเนี้ยสระอิมาจากอีอชัตนีอชัตนีแปลว่าแล้ว ศัพท์ตัวนี้มันแปลว่าให้ให้แล้ว ให้แล้วก็อะไรคะให้แล้ว แล้วตอนนี้พอให้ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นราชาศัพท์ก็เป็นพระราชทาน ก็คือตรงนี้เป็นให้พระราชทานแล้วตรงนี้ก็ใส่ราชศัพท์อีกตัวหนึ่งทรงให้พระราชทานแล้วตัวทรงนั้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเราจำไม่ได้ใช่ไหมเราก็เอาแค่นี้นะตอนนี้พอตัวนี้มันแปลอะไรคะทาธาแปลว่าให้มันต้องให้อะไรคะหากรรมใช่ไหมมันเป็นศัพท์กรรมธาตุมันเป็นธาตุอะไรคะ ธาตุที่เรียกหากรรมตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ซึ่ง นะคะ ซึ่งไอตัวอังเนี่ยทุติยาใช่ไหมแปลว่าซึ่งก็คือกรรมกรรมคือตัวซึ่งนะ แต่ตัวนี้คือตัวเดิมเหมือนตัวนี้เลยเห็นไหมซึ่งอะไรคะเมื่อกี้บอกแล้ว ซึ่งอะไรคะซึ่งพันตัวนี้แปลว่าพันนะพันอะไรคะแห่งอะไรคะ แห่งทรัพย์เนี่ย แห่งนี้มาจากอะไร ตรง6นะคะตรงเนี้ยสะสะนะตัวนี้แห่งอะไรคะแห่งทรัพย์นะคะโอเคไหม พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คำแปลตรงนี้จบหมดแล้วนะเราก็เหลือตัวสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราแปลตรงนี้แล้วก็มาแปลกริยาคุมภาคแต่กริยาคุมภาคตัวนี้ยังแปลไม่ได้เพราะว่ามันต้องมียัง ต้องโยกมาแล้วก็แปลแบบนี้ไปใช่ไหมแปลจาก ไปขวาอย่างนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นยังต้องแปลก่อนแล้วค่อยไปให้ นะเราต้องจำให้แม่นแต่ว่าพอเราแปลตรงให้แล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องกลับมาอันเนี้ยตรงเนี้ยกลับมาตรงไหนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว เดี๋ยวนะคะ เขียนไว้ ตรงนี้นะไอ้ตัวนี้ นะเสร็จแล้วก็กลับมาตรงนี้ พอเข้าใจไหมแล้วพอกลับมาตรงนี้เสร็จเราก็มาต่อตรงนี้ นะแล้วกลับมาตรงนี้ก็มาต่อตรงนี้เลยนะ แล้วก็มาต่อตรงนี้ นะคะลักษณะคือว่าพอเราแปลตัวนี้จบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเดินไปเหมือนปกติคือซ้ายอย่างนี้แล้วก็แปลตัวแรกก่อนวันนี้เขาให้อะไรคะให้เรียกหากรรมก็ซึ่ง ซึ่งอะไรคะ ซึ่งพันแห่งอะไรคะแห่งทรัพย์ใช่ไหมคะซึ่งพันแห่งทรัพย์เสร็จตอนนี้ตัวนี้เป็นเงามันแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นนามเป็นตัวจริงใช่ไหม เงามันคือใครคะคือสรรพนามนะ ตอนนี้เขาเป็นอะไรคะตรงนี้สระอาเขาเป็นอิทธิลิง นะ ตอนนี้พอตัวนี้เขาเป็นลักษณะเป็นอิทธิลิงไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นอิทธิลิง จำกันยาได้ไหมกันยาก็จะเป็นเติมยอยักษ์เนี่ย เติมตั้งแต่3ถึงใครคะถึง7 3คือตติยาแล้วก็อะไรคะ4ก็คือจตุถีแล้วก็5ปัญจมี6ก็เป็นฉัตถีแล้วก็7เป็นสัตตมี ก็อยู่ในระหว่างเนี่ย3 4 5 6 7นะเสร็จแล้วเราก็มาดูตัวนี้เขาเป็นอะไรคะเขาเป็น4 นะ4ก็ยังอยู่ใน3 4 5 6 7ที่เราเติมเลยค่ะที่เติมยอยักษ์อ่ะเนี่ย3 4 5 6 7แล้วก็แปลเป็น4ใช่ไหมพอเขาแปลเป็น4ตรงนี้ ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะตัวนี้ก็ต้องเป็น4แต่เขาเป็นอะไรคะตะ อะไรคะตะศัพท์ ใช่ไหม เสร็จแล้วตัวเนี้ยเขาก็เป็นอะไรคะอิทธิลิงแล้วก็แปลว่านั้นใช่ไหมคะตัวนี้เขาแปลว่านั้นตะศัพท์นะแล้วมาดูตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็น4กับ4ถูกไหมเพราะว่าต้อง ลิงเดียวกันอิทธิลิงใช่ไหมแล้วก็ต้องวจนะเดียวกันคือเอกวจนะเหมือนกันแล้วก็วิภัตติเดียวกันคืออะไรคะจตุถีเหมือนกันนะตอนนี้พอจตุถีนะ4แล้วก็แปลว่าแก่แล้วอะไรคะเพื่อ แล้วแปลว่าต่ออันนี้คือ4นะการแปลแล้วก็แปลเอาตัวเดียวเอาแก่มานะแก่ใครคะไอเนี่ยปริจาริกาเนี่ยเมื่อกี้เราแปลมารอบแรกแล้วตรงนี้นางสนมอ่ะแก่นางสนม แก่นี้มาจากไหนจตุถีนะไอตัวยอยักษ์เนี่ยแก่นางสนม ใช่ไหมเราเติมเข้าไป แล้วเสร็จแล้วตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่านั้นตะศัพท์แปลว่านั้นจบประโยคนี้แล้วนะคะ เราก็เริ่มใหม่ราชาอันว่าพระราชาบุคลังยังบุคคลทาเปสิทรงให้พระราชทานแล้ว สหสะเนี่ยสหัสสังนะเนี่ยนะสหัสสังนะคะ ซึ่งพันแห่งทรัพย์นะ ตัสสาปริจาริกายะนะคะ แก่นางสนมนั้นจบนะคะแล้วก็ใส่อะไรคะตรงนี้จุด full stop ใส่พยานน้อยนะตัวต่อไปนะประโยคต่อไปตรงนี้ แล้วก็ดู แล้วก็ไล่มาก่อนนะคะว่ามันถึงตรงไหน โอ้มันไกลเนาะ มันมาถึงตรงนี้เลยเนาะ มันถึงตัวสุดท้ายเลยตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้มาโหถึงไกลมากเลยเห็นไหม เข้าใจไหมคะแต่ว่ามันมีการประโยคเลขในตัวนี้เราก็คอมไว้ เนี่ยเห็นไหมคอมไว้แต่พอประโยคเลขนอกตรงนี้ ประโยคเลขนอกก็หยุดตรงนี้ก่อนนะแล้วมาต่อตรงนี้ เนี่ยเป็นประโยคเลขนอกเลขในมันอยู่ตรงนี้ไง นะเข้าใจไหมคะ เราก็มาเตรียมคอมไว้ว่าประโยคเลขในเริ่มจากฟันหนูแล้วก็จบที่อิติแล้วก็ดูตัวติ ติเป็นอิติต่อเมื่ออะไรคะด้านข้างหน้าเขาเป็นอะไรคะเป็นสระอาเสียงยาวใช่ไหมถ้าเป็นอะไรคะสระอีก็เสียงยาวก็เป็นอิติเนาะแล้วก็ตัวนี้คืออะไรคะสนธิกันสนธิก็คือตัดบทเป็นสองศัพท์ ศัพท์ตัวนี้ก็จะเป็นคมิสามะนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอิติอย่างเงี้ยนะอันนี้ตัวที่ติดกับอิติเนี่ยตรงนี้ก็เป็นกริยาอะไรคะคุมภาคแล้วตัวมะเนี่ยเขาเป็นอะไรคะตรงนี้อะอันนี้เป็นเสียงสั้นนะก็เป็นกริยาอาขยา เวลาเป็นสระอะเนี่ยเป็นออ่างเนี่ยมันมองไม่เห็นมันลดรูปนะโอเคนะเราก็รู้ละว่าเป็นอย่างนี้แต่เวลาเราแปลเราก็ต้องมาแปลตั้งแต่ต้นนะเราจะแปลตัวนี้เราเห็นโจทย์มาแบบนี้เราต้องรู้เลยนะว่าทำไมต้องโยกตัวนี้มาเพราะว่าตัวนี้เป็นเงา ไม่ใช่ตัวจริงเป็นสรรพนามเพราะฉะนั้นต้องโยกอะไรคะโยกนามมาแล้วก็ตัวนี้เราเหมือนตัวแรกเลยแล้วก็เอามาหมดเลยสาปริจาริกาเนี่ยมาแบบนี้จริงๆบาลีอ่ะถ้าเราแบบชำนาญ มันคือเหมือนกับยกข้างบนมาอะไรเงี้ยดูจนชำนาญมันจะได้หมดเลยนะสาปริจาริกาเห็นไหมแบบเดิมมาใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้เขาเป็นประธานใช่ไหมคะตัวเขาเป็นประธานแล้วตัวนี้เขาขยายประธานถูกไหมคะที่เราบอกว่าเขาเป็นเงาเราก็ต้องแปลตัวนี้แต่เวลาเราแปลเราก็พูดพร้อมกันเลยสาปริจาริกานะอันว่าอะไรคะอันว่านางสนมนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็ไปหากิยา ทีนี้เวลากิยาก็มีเยอะเราก็ดูตรงนี้อ้าวกิยาอันนี้เป็นกิยาในระหว่างกั้นไว้ อ้าวกิยาในระหว่างแล้วก็กั้นไว้อย่างเงี้ยเรามากั้นเองเขาไม่ได้กั้นให้เราต้องหาให้ได้ กั้นไว้อย่างเงี้ยกั้นไว้นะ แล้วก็เจออีกแล้วเราก็กั้นไว้ เจออีกแล้วก็กั้นไว้อย่างเงี้ยเจออีกแล้วก็กั้นไว้เยอะมากแต่พอตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนคะจุด full stop เป็นกิยาใหญ่ที่เรียกว่ากิยาคุมภาคเราจะไม่เห็นสระอะเนี่ยสระอะอยู่ตรงนี้หาเจอไหมไม่เจอตรงนี้เป็นอะไรคะกิยาอาขยา นะกิยาอาขยาเนี่ยเป็นกิยาคุมภาคได้แล้วก็เป็นอะไรคะเป็นกิยาคุมภาคคือกิยาใหญ่แต่ไอ้พวกเล็กๆพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะกิยาในระหว่าง เป็นกิยาเล็กนะแล้วกิยาเล็กก็จะมีทั้งตวามีทั้งกิยากิจนะ ตวาก็เป็นตุนาธิปัจจัยใช่ไหมแล้วกิยากิจก็จะมีหลายตัวเนาะก็มีตัวอันตะมานะอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีตะปัจจัยนะแต่บางทีตะปัจจัยก็คุมภาคได้นะแล้วแต่กรณีนะตอนนี้เรามาดูต่อตรงนี้เราก็แปลเพราะว่าอะไรเพราะว่าประโยคเล็กนอกเราทำไมคะมีนิบาตไหมไม่มีเราก็ข้ามไปเลยข้ามไปกาลสัตมีไม่มีเราก็เป็นประธานเราก็ต้องโยกทำไมพอก็ไม่มีประธานแล้วเราก็ ไม่เอาเลยเราก็แปลแค่ตัวนี้เราก็สอบตรงนี้โดนหักไป6คะแนนเพราะว่าเราดูตรงนี้ กิยาตรงนี้เป็นอะไรคะกิยาคุมภาคแปลว่าเราต้องหาอะไรคะประธานนะตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นเอกาวจนะประธานตรงนี้ต้องเป็นเอกาวจนะแต่วิธีง่ายสุดดูตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นอะไรคะมันเป็นเงามันต้องแจกเหมือนกัน3อย่างใช่ไหมคะลิงเดียวกันใช่ไหมคะแล้วก็วจนะเดียวกันแล้วก็อะไรคะวิภัตติเดียวกัน พอเราได้ตัวนี้มาว่าอะไรคะตัวนี้เป็นอะไรเป็นอิทธิลิงไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นอิทธิลิงเป็นเอกาวจนะตรงนี้ก็ต้องเป็นเอกาวจนะตรงนี้เป็นปัทมาวิภัตติตรงนี้ก็เป็นปัทมาวิภัตติแล้วก็ใส่เลขหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เราก็เริ่มสาปริจาริกานะคะอันว่าอะไรคะนางสนมนั้นใช่ไหม แล้วเรามากิริยาในระหว่างตัวแรกตรงนี้ตัวนี้เคยแปลมาแล้วนะคเหตวานะเวลาเขาอ่านเนี่ยก็อ่านว่าคเหตวานะพออ่านอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตวาแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วใช่ไหมตัวนี้แปลว่าถือเอา ถือเอาแล้วนะตัวนี้คเหตวาถือเอาแล้วเราแปลไปก่อนนะอย่าเพิ่งมาพูดเรื่องศัพท์เดี๋ยวมันไม่ทัน ตอนนี้เราก็มาตรงนี้คือเวลาเราจะแปลเนี่ย เราก็แปลตัวกริยาในระหว่างแล้วก็ลูกศรไปไหนคะไปซ้ายมือเนาะอันนี้ทำไมลูกศรไม่สวย นะแล้วก็มาซ้ายใช่ไหมคะตอนนี้ซ้ายของเขาตรงนี้หมดแปลว่ามันมีอยู่อีกบรรทัดหนึ่งข้างบนใช่ไหมแล้วก็มาดูบรรทัดข้างบน อันนี้ก็ไม่สวยนี่ก็ใช้มือเขียน แล้วก็แปลอย่างนี้ เราแปลใหม่นะคเหตวาแปลว่าอะไรคะถือเอาแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาถืออะไรถืออะไรคะถือต้องหากรรมใช่ไหมซึ่งใช่ไหมถือต้องหากรรมคือซึ่ง สหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์เนี่ยซึ่งพันแห่งทรัพย์ นั้นเนี่ย ตังเนี่ยแปลว่านั้นนะตะศัพท์นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเขาใส่เครื่องหมายเหมือนกันเนี่ยทุติยาเหมือนกันแต่เวลาแปลใช่ไหม แปลเป็นตัวเขาเลยคือนั้นไม่มีออกเสียงอายตนิบาตที่แปลว่าซึ่งอะไรเงี้ยห้ามนะไอ้ตรงสรรพนามเนี่ยจะไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตนะโอเคไหมตอนนี้พอเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเอาอันที่สองนะอันที่สองตัวนี้เป็นกริยาในระหว่างนะกริยาในระหว่างตัวนี้เห็นไหมตรงตวาใช่ไหมเสร็จ เราก็มาดูตัวนี้ ว่าตัวนี้มีอะไรเราก็มาดูตัวนี้ก่อนตัวเนี้ยเขาเป็นอังใช่ไหมก็เป็นสองสองเขาเป็นอะไรคะมันเป็นยังเนี่ยตัวเนี้ยยังแล้วตรงนี้เป็นอะไรตัวเนี้ยตรงนี้เป็นนิวาเสตวาใช่ไหมคะ ตัวนี้เขาแปลว่าให้ ถูกไหมคะแปลว่า ในเนี้ยใน นิวาเสตวาเนี่ยเขาจะต้องเป็นเหตุกตุ ใช่ไหมเหตุกตุวาจก เราก็มาดูตรงสระเอว่าตัวนี้เป็นอะไรเนอะไรเนปัจจัย เนปัจจัยอยู่ในไหนอยู่ในเหตุกตุ วาจก คือเนปัจจัยเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งกตุวาจกแล้วก็อยู่ใน เหตุกตุวาจกแต่เราต้องดูคำแปลว่าคำแปลของเขาเนี่ยจะมีคำว่ายัง จุดๆๆให้ เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะมีคำแปลว่ายังจุดๆๆให้นะเสร็จแล้วตัวเขาตรงเนี้ยเขา เราก็มาแปลของเขาก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ในกรณีของ ตัว นี้แปลว่าอะไรคะแปลว่านุ่ง นุ่งอะไรคะนุ่งแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ต้องมีคำว่าให้แล้วตัวข้างหน้าเขาต้องมียังใช่ไหมยังก็อยู่ตรงนี้สองเนี่ยนะตรงนี้ยัง เห็นไหมเราก็เลยกลายเป็นตัวนี้มาก่อนแล้วค่อยตามด้วยตัวนี้แล้วก็เป็นลูกศรแบบนี้เลย ลูกศรไปขวามือนะ ทีตารางนี่มาจากอะไรคะมาจากที่แปลว่าธิดาใช่ไหมเป็นอะไรคะกติปยะศัพท์ศัพท์พิเศษนะ กติปยะนะ กติปยะนะ เขียนผิดนะกติแล้วก็ปปายอยักษ์นะกติปยะศัพท์นะเป็นศัพท์ VIP อ่ะมี12ศัพท์นะคะอันนี้เป็นธิดานะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่า <coughs> ทีตารางตรงนี้ ยังธิดา นะยังธิดาแล้วตอนนี้ตรงนี้ก็ให้เลยคะ ให้นุ่งแล้ว แล้วก็บอก ทีตารางยังธิดานิวาเสตวาให้นุ่งแล้ว โอเคไหม ตอนนี้เรามาดูคำว่านุ่ง นุ่งเป็นศัพท์กรรมธาตุเรียกธาตุที่เรียกหาอะไรเรียกหากรรมก็ตรงนี้ซึ่ง ตัวนี้วัฏฐะแปลว่าอะไรคะแปลว่าผ้า ซึ่งผ้านะคะเสร็จแล้วตัวเขาต่อมาเห็นไหมตรงนี้เขาก็ขยายกันเห็นไหมพอเขาขยายกันเนี่ยเขาเป็นคุณนามเป็นวิเศษณะขยายกันเขาจะไหมคะเขาต้องเหมือนกันเนี่ยลงวิภัตติเดียวกันอย่างเงี้ยนะซึ่งอ่ะก็คือทุติยาใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ออก อายตะไม่ออกสำเนียงอายตนิบาตนะอะไรเงี้ยนะเขาก็จะแปลของเขาไปเลย เขาเป็นอะไรคะเขาเป็นคุณนามเป็นวิเศษณะเนี่ยเขาก็ขยายตัวนี้เขาก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าผู้มีอันแล้วก็เอาตัวอันมา เอาวิเศษณะมันแปลได้3ตัวแล้วก็เอาเฉพาะอันมานะอันมีอะไรคะอันเนี้ย อันมีความเศร้า อันมีความเศร้าหมอง อันมีความเศร้าหมองเป็นธาตุเนี่ยเป็นธาตุ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูลักษณะการแปลว่า กรณีที่เราไปสอบแล้วเราดันแปลไม่ได้ใช่ไหมเราก็ทับศัพท์ ไปเลยเข้าใจไหมแต่ว่าเราต้องแปลตัวอันขึ้นมาอันมี เพราะว่าอะไรมันเป็นวิเศษณะตัวเชื่อมมันอันมีแล้วตัวนี้เราแปลไม่ได้ก็ใส่ตัวทับศัพท์ไปถ้าพอเราแปลได้แล้วก็อันมีความเศร้าหมองเป็นธาตุนะ แล้วทีนี้ตัวนี้เป็นอะไรเอกังใช่ไหมอันนี้เขาก็ขยายเหมือนกันอย่างนี้ ขยายเหมือนกัน ก็ใช่ไหมเขาเป็นอะไรคะก็เป็นสังขยาเนี่ยแปลว่าหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้ตัวนี้มันเป็นผ้าเราก็ต้องพูดว่าอะไรคะ ผืนหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันแปลว่าหนึ่งใช่ไหมเราก็จะพูดตัวอันนี้เขาเรียกว่า ตัวภาษาไทยนะก็คือเขาเรียกว่า อย่างสมมติรถคันหนึ่งร่มคันหนึ่งเงี้ยแล้วอันนี้ผ้าผืนหนึ่งเงี้ยนะลักษณะนามเนาะใช่ไหมผืนหนึ่งเราก็ต้องมีคำว่าตัวนี้แปลว่าหนึ่งแต่ผืนมาจากตรงเนี้ยวัฏะแปลว่าผ้าผ้านี้ก็ต้องพูดเป็นชิ้นหนึ่งผืนหนึ่งอะไรเงี้ยนะเสร็จแล้วเราก็มาบอกว่าผืนหนึ่ง เราพอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาแปลซ้ำตัวนี้เราแปลซ้ำตรงนี้ก่อน ตรงนี้จำได้ยังเอาใหม่นะ แปลซ้ำตรงนี้ก่อน เราแปลซ้ำสาปริจาริกาอันว่านางสนมนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเหตุตวาถือเอาแล้วตรงนี้ซึ่ง ตังสหัสสังซึ่งอะไรคะซึ่งพันแห่งทรัพย์นั้นนะ ซึ่งพันแห่งทรัพย์นั้นนะคะ ทีตลังยังธิดาใช่ไหมคะ นิวาเสตวาให้นุ่งแล้ว วัดถังซึ่งผ้า ตรงนี้มะลีนะธาตุกัง อันมีคือตรงเนี้ยตัวเราต้องมีคำว่าอันมีเพราะมันเป็นวิเศษณะอันมีความเศร้าหมองเป็นธาตุนะคะ เอกังผืนหนึ่งนะคะเราก็แปลตรงนี้จบแล้วเราก็เหลือตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงตะวาอีกกิริยาในระหว่างเนี้ย แล้วพอเราแปลเนี่ยแล้วก็ลูกศรไปซ้ายมือแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นยังเนี่ยก็ลูกศรไปขวามือเพราะเป็นเหตุกัตตุ อันนี้เป็นเหตุกัตตุ วาจกใช่ไหมแต่นี้ตัวนี้ปกติก็คือตรงนี้ก็ลูกศรไปซ้ายมือเป็นปกติถูกไหมคะแล้วก็แปลตัวนี้ก่อน ตัวนี้แปลมาตลอดหลายครั้งแล้วนะนิคมิตวา ออกไปแล้วนะตัวนี้ไปแล้วนะนิคมิตวาแปลว่าออกไปแล้วนะ ทีนี้เรามาตัวนี้ตัวนี้ก็รู้เห็นบ่อยเนาะตัวเนี้ยตัวนี้เราเห็นเป็นอะไรคะเป็น5ก็ได้3ก็ได้ตัวนี้เป็นโตโตปัจจัยอยู่ในไหนคะในอับ ตัวอับเนี่ยเขาก็จะมีอะไรคะเขาเรียกเขาตัวเต็มเขาเรียกว่าอัพยยศัพท์ แล้วเขาก็จะมีอะไรคะเขาจะมีโตใช่ไหมคะโตเป็นอะไรโตเป็นปัจจัย เครื่องหมายของโตปัจจัยเนี่ยเขาจะเป็น3คือตัตติยาก็แปลว่าข้าง ถ้าเป็น5นะคะถ้าเขาเป็น5เขาเป็นปัญจมีนะเขาก็จะแปลว่าแต่บางทีก็แปลว่าจากเพราะฉะนั้นในที่นี้เราแปลว่าจากนะ5ปัญจมี ราชะ ราชะเคหะโตนะพอเราได้อย่างนี้เสร็จโตตัวนี้ก็เป็น5คือแปลว่าจาก นะอันนี้ตัวเนี้ย หมายถึง พูดรวมไปเลยคือธรรมดาเคหะเนี่ยมันแปลว่า เรือนใช่ไหมแต่ว่าเกี่ยวกับพระราชาก็เป็นวังอะนะก็พระราชวัง อันเนี้ยนะราชาเคหะก็เป็นแปลว่าพระราชวังอันนี้ก็จากอะไรคะจากพระราชวัง สัตทิงเนี่ยแปลว่ากับเป็นอะไรคะเป็นนิบาตใช่ไหมนิบาตต้นข้อความเวลามีกับปุ๊บต้องมีด้วยกับเนี่ยต้องตามด้วยด้วยเสมอนะด้วยคืออะไรตติยาวิภัตตินะเราก็มาดูตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นด้วย นะคืออะไรคะตรงนี้เป็น3กับ3ตติยาวิภัตตินะ เพราะฉะนั้นเวลามีกับเมื่อไหร่ก็จะต้องมีด้วยทุกครั้งก็คือกับแล้วก็ด้วยนะอย่างเงี้ยเวลาแปลเป็นภาษาไทยแต่มันอยู่ข้างหน้านะเปบาลีเวลาเราแปลภาษาไทยก็ตามหลังคำว่ากับนะกับด้วยนะแล้วก็มาแปลตรงตายะเขาเป็นอะไรคะเขาเป็นเงาอันนี้เป็นตัวจริง นี่เป็นอะไรคะเป็นสรรพนามอันนี้เป็นอะไรคะเป็นนามนามใช่ไหมทีนี้ตอนนี้เราก็มาดูนี่เป็นเพศหญิงใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นเพศหญิงก็เป็นอะไรคะอิตถีลิง แล้วก็เป็นเอกวจนะเหมือนกันแล้วก็เป็นอะไรคะตัวเนี้ย เป็นสามตติยาวิภัตติเหมือนกันนะอันนี้ก็แปลว่านั้นตะศัพท์ตัวนี้แปลว่านั้นถูกไหมคะแล้วตอนนี้เราก็มาแปลตัวนี้เป็นธิดาใช่ไหมก็ด้วยเลยค่ะ ด้วยธิดาอะไรคะนั้น นะแล้วก็จบตรงนี้อ่ะเราก็เริ่มแปลตรงนี้ก่อนนะ เราก็เริ่มแปลไอตัว นิคมิตวาออกไปแล้วถูกไหมคะพอเราออกไปแล้วก็มาตรงนี้เลยลูกศรมาตรงนี้ตัวต่อมาตรงนี้ โตนี่แปลว่าอะไรคะแปลว่าจาก ราช เคหะโต จาก
ขอ เวลาจะหมดแล้วค่ะเวลาหมดแล้วค่ะ
สวรรค์ ค่ะ สัตทิงนะคะสัตทิงสัตทิงกับ ตายะทีตลาด้วยธิดานั้นออกก่อนนะคะ